โยกตรงกลางหน่อยโอเคเก่งมาก
อ่ะ
ขออนุญาตถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะโยค่ะ
อยากอธิบายอะไรก่อนไหม
อยากอธิบายยังไงบ้างเพราะเราก็น่าจะทราบข่าวแล้วใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ ก็ จะพูดแล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นระหว่างสองคน
ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโยค่อนข้างที่จะให้เกียรติแล้วก็เคารพในสิทธิตรงนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามอะไรที่มันอาจจะไม่ได้ตอบได้ทั้งหมดภายในตรงนี้นะ ตรงนี้ก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเข้าใจในตรงนี้ด้วย อันไหนที่สะดวกพอจะตอบได้เนี่ยโยก็พยายามจะตอบเพราะเข้าใจแหละว่าทุกคนก็อยากจะรู้ แต่ก็อยากจะบอกอีกทีว่ามันเป็นเรื่องของแบบคนสองคนเรื่องส่วนตัวจริงๆ
อ่ะอย่างเรื่องที่โยบอกว่าตอบได้แน่นอนเคลียร์ได้แน่นอนคือเรื่องอะไรอะคะสามารถบอกได้เลยตอนนี้
บอกได้อะไรตอนนี้เหรอ อืม เรื่องอะไรดี อ่า เอาเป็นว่า ก็ ตลอดเวลา เออ สิบกว่าปีที่คบกันมาเนี่ย อ่า โยเพิ่งจะเข้ามาจัดการเรื่อง เรื่องบัญชีให้พี่พีเคเนี่ยแค่สองปี แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยยุ่งหรือไม่เคย ยุ่งเกี่ยวอะไรเลย เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งมาจัดการธุระบริหารให้เนี่ยแค่ แค่สองปีให้หลัง โยรู้สึกว่าเราคบกันมาสิบกว่าปีเนี่ยน่าจะ รู้จักนิสัยกันดี รู้จักตัวตนกันดีพอประมาณหนึ่ง และส่วนตัวโยเนี่ยโยก็ รู้จักตัวเองดีแน่นอน รู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน รู้ว่าตัวเองทำอะไรและไม่ทำอะไรแน่นอน ก็อันนี้คือสิ่งที่โยบอกได้
อันนั้นพี่พีเคอันให้เราเข้ามาดูแลหรือว่าเราแบบว่าเออเสนออาสาเข้าไปดูให้
อาสา
เป็นการตกลงกันสอง
อืม จะพูดว่าไงดี เรื่องชีวิตคู่อะค่ะ มันเป็นการตัดสินใจคิดทำร่วมกันมาในทุกสเต็ป ไม่ได้มีอะไรที่เป็นการตัดสินใจที่ ยึดพื้นฐานของคนใดคนหนึ่งอยู่แล้ว เป็นการตัดสินใจร่วมกัน
อันนี้พี่ถามแบบกว้างๆเนาะถ้าสมมติอันนี้สมมตินะถ้ามีการฟ้องร้อง ฝั่งนั้นเขาฟ้องเราเราเตรียมตัว
อืม โยเชื่อว่า ถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถ ถามกันได้ โยยินดีแล้วก็พร้อมมากๆที่จะไขข้อสงสัยของพี่พีเคนั้นๆ
อย่างที่ฝั่งนั้นบอกว่าสิบล้านที่หายไปมันถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้ไหม
เรา
คือณตอนนี้โยไม่ขอพูดเรื่องที่บุคคลที่สามพาดพิงละกันโยว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมไม่สะดวกที่จะพูดณตรงนี้ในพื้นที่สาธารณะ แต่อย่างที่โยบอกย้ำว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องณตอนนู้นเนาะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวมันเป็นเรื่องของคนสองคน ที่ใช้ชีวิตร่วมกันคิดกระทำด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกค่ะถ้าพี่พีเคสงสัยอะไรเนี่ยยินดีมากๆที่จะไขข้อสงสัยนั้นให้พี่พีเค
อย่างเบื้องต้นตอนนี้คือ
จริงๆทุกการใช้เงิน
พี่ออยก่อนนะ
ทุกทุกครั้งของการใช้เงินหรือโอนเงินนะคะพีเครับทราบไหมว่ามีการอะไรยังไงเกิดขึ้น
อย่างที่บอกเลยก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่บ้านเดียวกัน เป็นการคิดและตัดสินใจร่วมกันในฐานะของตอนนั้นก็เรียกว่าผัวเมียเนาะ
อ่า
อ่า
ถือว่าเป็นเป็นครอบครัวที่เป็นผัวเมียที่ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไหมคะใช้ใช้คำนี้ได้ไหม
อ่าเรียกว่าโยบริหารจัดการให้เขาละกันค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็อย่างที่บอกว่ารับทราบเป็นเรื่องของการจัดการของทั้งสองคนในการคิดและทำร่วมกัน
ตกใจไหมคะตอนที่ข่าวว่าเออเนี่ยเราโดนพาดพิงว่าไปทำการถ่ายเงินอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือใช่ คำค่อนข้างแรงอ่ะขออนุญาตนะโยแบบมันมีการใช้คำว่ายักยอกอ่ะซึ่งมันสร้างความ
ยักยอกอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เอาจริงๆก็ตกใจแต่ว่าขอนะตอนนี้ขอไม่แสดงความคิดเห็นใดๆที่เกี่ยวกับที่บุคคลที่สามพาดพิงแล้วกันขอให้ไม่เป็นเรื่องของโยกับพี่พีเคในรายละเอียดตรงนี้มากกว่า
เสียหายให้เราเยอะเหมือนกัน
ช่วงช่วงที่คบกันอะค่ะมันมีปัญหาเรื่องเงินไหมว่าเอ้ยเงินเขาขาดสภาพคล่องหรือเงินเขาหายไปน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่าคบกันมาก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้านี้สิบกว่าปีไม่เคยยุ่งไม่เคยไม่เคยยุ่งเลยไม่เคยจัดการอะไรเลยเพิ่งจะมาได้มีโอกาสจัดการสองปีล่าสุด
อย่างอย่างตอนนี้เราเครียดไหมครับเพราะว่ากลัวเขาใจผิดเพราะว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเครียดไหม
เอาจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะบอกว่าเครียดแต่อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่าโยว่าโยรู้จักตัวเองดีว่าเราทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
โยเตรียมจะดำเนินการปกป้องตัวเองยังไงบ้าง
เอ่อโอเคค่ะถ้ามันถึงมันถึงที่สุดแล้วถ้ามันต้องแน่นอนถ้าเราต้องปกป้องตัวเองเนี่ยเราต้องปกป้องแต่อย่างที่บอกว่า
อยากคุย
มันเป็นเรื่องของคนที่เคยเรียกว่าเป็นผัวเมียมันเรื่องส่วนตัวโยเคารพสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวเคารพตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไรโยยินดีพร้อมมากๆที่จะที่จะไขข้อสงสัย
ทางนู้น ทางนู้นบอกว่าเคยติดต่อมาให้เราเข้าไปเคลียร์อะไรเงี้ยแต่เราไม่ไปอันนี้จริงไหมคะ
อืม
เราส่งทนายไปอะไรส่งทนายให้โทรไปอะไร
โยว่าขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ดีกว่า
แต่ว่าก็ต้องในอีกมุมหนึ่งค่ะบุคคลที่สามผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็โดนทัวร์ลงเยอะเหมือนกันในในการที่เข้ามาเป็นเข้ามาแฉเรื่องเนี้ยเออ
เออ ไปยุ่งอะไรกับเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่า <laughs> อย่างที่โยบอกอะว่าขอขอไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามละกันก็ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ต้นน่ะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคน
คนที่สามตอบไม่ได้เนาะ
แล้วตอนที่เราต้อง
ก็อยากจะให้เคารพสิทธิในตรงนี้ด้วยสำหรับโยโยให้เกียรติแล้วก็ก็เคารพสิทธิ ทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเอง
อย่างอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าตอนที่หย่ากันนะคะมันมีข้อตกลงว่าเขาจะต้องมันยังต้องดูแลโยอยู่เขาได้ทำตามคำพูดที่เขาพูดบ้างไหมคะ
อืมขอตอบแบบนี้ว่าในเรื่องข้อตกลงอะค่ะมีมีอยู่จริงเป็นข้อตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นชอบร่วมกันแล้ววันนั้นที่ไปหย่ามีเซ็นเอกสารก็ตามคำพูดที่พี่พีเคได้ให้ไว้ในรายการแบบนั้นเลยเขาก็เต็มใจยินดีแล้วก็อย่างที่แน่นอนก็เป็นการตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นร่วมกัน
แล้วเราได้รับได้รับตามที่เขาให้ให้ให้คำสัญญาไว้ไหมคะทุกวันนี้
ยา
อืมยังไม่ให้รายละเอียดได้ไหมคะ
อืม
แต่อีกเรื่อง
อืมยังไม่ให้รายละเอียดเพราะว่ารายละเอียดมันก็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 มีอย่างที่บอก
อืม
อาจจะพูดวันนี้อาจจะพูดคำนี้หลายรอบก็คือโยก็ค่อนข้างเคารพในส่วนนี้มันไม่ใช่เป็นข้อมูลของโยเป็นคนเดียวถ้าโยจะพูดอะไรออกไปอ่ะมันโยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นการตกลงร่วมกันว่าเราพูดเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้
เหมือนมันมีคนบอกว่าเหมือนโยมันยังไม่ได้ค่าสิ่งที่เขาเขาบอกว่าเขาจะให้เราแบบทุกวันนี้ต้องออกมาอยู่บ้านเพื่อนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่สามารถให้ข้อมูลได้ก็เคยออกไปอยู่ที่บ้านเพื่อนพี่พีเคจริงแต่ว่าคนนั้นจะเป็นใครหรืออะไรเนี่ยขออนุญาตไม่พูดเพราะโยไม่รู้ว่าเขายินดีที่จะให้พูดถึงไหมถ้าเขาพร้อมหรือว่ายินดีอยากให้พูดถึงเนี่ยโยว่าเขาก็คงพูดเองแต่ว่าที่โยสามารถพูดได้ก็คือเคยออกไปอยู่บ้านเพื่อนพีเคจริงแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
เรื่องที่ทนายเดชาค่ะเขาโพสต์ว่าแบบมีดาราคนนึงมาปรึกษาว่าแบบว่าเคยเซ็นจะยก ไม่นะจะให้ค่าเลี้ยงดูภรรยาเออเซ็นให้ตอนเมาอะไรอย่างเงี้ยจะให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละแสนแต่ตอนนี้คืออยากยกเลิกแล้วไม่ไม่อยากจะ
อ่ามีการมีมีอาการมึนเมาเนาะ
ไม่อยากให้แล้ว
แบบให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็โยงว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
อัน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 นี้โยไม่ทราบในรายละเอียดนะคะแต่ถ้าถามในเรื่องที่โยสามารถให้ข้อมูลได้ก็อย่างที่โยพูดเมื่อกี้ว่าณวันนั้นที่มีการเซ็นหย่ามีการตกลงยินยอมพร้อมใจเต็มใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายหลังจากหย่าก็ไปออกรายการคุยแซ่บตามที่โยพูดแบบนั้นเลยว่าโยกับโยจบกับพี่พีเคด้วยดีนะเรายังอยากยังสามารถเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้โยยังมีความปรารถนาที่ดีให้เขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเขาและในส่วนที่อะไรที่เขาได้พูดออกไปเนี่ยมันก็เป็นตามที่เขาพูดในรายการ
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนเรื่องเราเหมือนมันจะจบลงไปแล้วอะแต่มันก็มีเรื่องนี้ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ <laughs> รู้สึกยังไงเหรอคะก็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 อย่างที่บอกเมื่อกี้ยอมยอมก็ก็ยอมรับว่ามีเรื่องให้กลับมากวนใจเครียดบ้างแต่ว่าเอาจริงๆก็อยาก move on อยากดำเนินอยากก้าวอยากก้าวไปข้างหน้าอยากก้าวต่อไปอยากเริ่มอยากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างเช่นธุรกิจก็เป็นสิ่งที่ตัวเองอยากทำก็เอาจริงๆก็อยากให้มันจบลงแล้วก็ move on ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของเขาโยก็หวังว่า พี่พีเคก็จะได้เจอความสุขใน
อ่า
ความสุขในตัวเอง อยากให้พี่พีเขาค้นค้นหาตรงนั้นเจอ อยากให้พี่พีเคได้เขาได้มี ชีวิตในแบบที่เขาต้องการก็ก็ยังยืนยันคำเดิมก็
จะมี
ยังมีความปรารถนาดีให้เขา แม้ว่าจะใน step ที่ step ออกมาก็ตาม
จะมีการนัดคุยกันในในอนาคตอันใกล้ยังไงไหมคะ
เพื่อหาทางออก
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบ น่าจะได้ทราบกันอย่างนี้ดีกว่า ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมน่าจะได้ทราบกัน แต่โยว่าณตอนนี้โยสามารถตอบได้ในรายละเอียดประมาณนี้
แต่แต่
เราอยากให้ผู้หญิงวิเวียนอะพูดตรงเขาหยุดโพสต์หยุดอะไรพาดพิงถึงเราไหมคะ
อืมคงไม่สามารถแสดงความเห็นไปถึงคนอื่นได้
อ่ะกำลังใจแล้วกันเป็นแววๆ
แบบแบบ
กำลังใจเราเยอะไหมคะหลังจากที่แบบว่ามันมีเรื่อง
เออ ทีมทีมโยเกิร์ต
เออ
ราวเออทีม
ก็ยังเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่าอะไรอ่ะ
โยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จะบอกว่า อันนี้อันนี้จะดึงดราม่าแล้วนะ <laughs> อยากขอบคุณแบบคนที่เชื่อมั่นในตัวโย มันอาจจะได้ยินได้ฟังอะไรบางอย่างมา แต่ว่า คนเหล่านั้นก็ยังเชื่อมั่นในตัวโย ไม่ได้ ระแคะระคายหรือติดใจอะไร ขอบคุณคนเหล่านั้นมากๆ ขอบคุณ พลังเหล่านั้นมาก
มันช่วยเยอะๆเลยใช่ไหม
แล้ว
ๆสุดๆเลยอ่ะ
กำลังใจโยตอนนี้ที่แบบว่าทำงานได้มาจากใครมามาจากไหนพลังเรา
ก็เพื่อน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 ๆพลังดีๆ รอบข้างที่ส่งกันเข้ามาให้ให้ให้มาค่ะ อย่างวันนี้คนที่มางานก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วย
มีคนแบบพร้อมเข้ามาช่วยเหลือเพื่อแก้ปัญหานี้ให้เราเยอะไหมคะ
ก็ตลอดเวลาตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวก็มีคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ตลอด ก็ได้รับถึงมิตรภาพดีๆน้ำใจดีๆพี่ต้นหอมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็รู้สึกขอบคุณเขามากๆ
ตอนนี้เตรียม
ในวันนี้มันเสียน้ำตากับเรื่องแบบนี้ไหมโย
ว่ามันซึ้งใจ
อืม เสียน้ำตาไหมเหรอคะไม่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 ได้เสียน้ำตา รู้สึกขอบคุณอืมรู้สึกอยากจะขอบคุณอย่างที่โยบอกว่า คนที่เชื่อมั่นในตัวเราขอบคุณตรงนั้นจริงๆ
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหมพอมองย้อนกลับไป
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหมอ่าไม่ไม่ได้เสียใจค่ะ อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปโยเชื่อว่าทุกการกระทำอะไม่ว่าจะถูกดีหรือผิดทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เป็นเราในวันนี้ ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
แสดงว่าก็ไม่ได้คิดว่าหรือหรือรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจอะไรผิดใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกสิ่งที่ผิดมันก็สอนเราให้เราได้เรียนรู้ค่ะ ก็ขอบคุณด้วยซ้ำ
โยอันนี้ถามเห็นไปฟิตเนส
รู้สึกพี่โยรู้สึกอย่างไรบ้างวัน
มีหนุ่ม เทรนเนอร์น่ะ เขาหน้าตาดีเชียเออมันมันยังไงไหมหรืออะไรเนี่ย จีบไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้จีบค่ะไม่ได้จีบเป็นเป็นเป็นเทรนเนอร์ค่ะก็รู้ว่าเขาหน้าตาดีอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปบนทีว่าเวลาเราเห็นอะไรดีๆเลิศๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะส่งบอกเพื่อนแนะนำให้เพื่อนมาเทรนเนอร์ก็เป็นหนึ่งในสิ่งของเลิศๆคนเลิศๆที่เราแบบเราพยายามจะ push ให้พี่หอมมาแบบออกกำลังกายกลับมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มาสักทีก็เลยส่งคลิปเทรนเนอร์ไปก็มาเลย
เอาเหรอแล้วแล้วโยมมีคนจีบอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
มาเลยค่ะ ไม่มีค่ะที่พูดบนเวทีเมื่อกี้พูดเล่นนะคะ <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีก็คิดว่าอืมเวลาส่วนใหญ่น่าจะยุ่งกับการจัดการชีวิตตัวเองยังไม่ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยนะตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องงานเรื่องที่เราจะก้าวต่อไปข้างหน้ายังไงให้เรามั่นคงด้วยตัวของเราเองโฟกัสตรงนั้นมากกว่า
อย่างพี่หอมเขาก็ประกาศว่าอยู่ข้างเราพี่โยรู้สึกไงบ้างเพื่อนหญิงพลังหญิง
ขอบคุณนะคะคือจริงๆโยรู้จักสนิทกับพี่หอมเนี่ยได้ประมาณแบบ ปีนึงนะไม่น่าจะเกินนี้ประมาณนึงแต่โยรับรู้ได้ถึงความจริงใจความห่วงใยความหวังดีที่เขาให้เราโยสัมผัสได้ก็เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โยรู้สึกว่า เขาเชื่อมั่นในตัวโยโดยที่ไม่ได้ระแคะระคายหรือสงสัยอะไรเลยก็ขอบคุณพลังนั้นจากพี่หอมแล้วก็บุคคลเหล่านั้นมากๆ
พี่โยค่ะอันนี้ควรถามเนาะแบบว่าเรื่องหมูกระทะล่ะ หนูไม่เคยกินมันหรือว่าหมู
เขาบอกว่าเขาแบบอร่อยมากเลย
หมูกระทะมันชาวเน็ตนี่
ไม่เคยเลยเหรอสิบปีไม่เคยกินหมูกระทะเลยเหรอลูก
ไม่เอา
<laughs> หนูว่าหนูเคยกินนะ
อ้าว
เคยเคยเคยชวนเขาไปกินหรือเปล่า
หนูหนูหนูเคยแต่เรา
หนูว่าหนูเคยกินนะคะหนูว่า อุ้ยไม่เอาไม่พูดหนูว่าหนูเคยกินนะ
แต่โยเกิร์ตเคยกิน
หนูว่าหนูเคยกินนะ
โอ้ย
รสชาติมันเป็นยังไงคะรสชาติมันเป็นยังไงคะอร่อย
แล้วอร่อยไหมลูก
ก็อร่อยดีแต่ว่าอย่าลืมทานควบคู่กับวิตามินนะ
แต่หนูทานเยอะไม่ได้ใช่ไหมหนูเป็นนางแบบ
เออ
อย่าลืมทานหมูกระทะควบคู่กับวิตามินนะคะผิวจะได้สวย
เออ
ทานบ่อยไหมพี่โยทานบ่อยไหม
ๆวิตามินเช้าเย็นค่ะ
หมูกระทะ
หมูกระทะหมูกระทะ
แต่กินหมูกระทะจริงเนาะ
เคยกินค่ะ
น้ำจิ้มมันแซ่บมากน้ำจิ้มมันแซ่บนะน้ำจิ้มมันแซ่บ
พี่แจ๊ค
อ่ะเราเวลาแบบเราใช้ชีวิตด้วยกันแบบคืออาหารที่เราไม่ได้แบบติดหรูทุกมื้อใช่ไหมอ่ะในความความหมายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน
เพราะสิ่งที่เขาพูดอะมันทำให้คนมองเราว่าเราใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยอะไร
มันมันดูแบบว่า โยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
ต้อง
แบบเนี้
ไม่ได้
ไปต่างประเทศทุกเดือนทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ยค่ะ อ่า
อ่าโอเค
ชี้แจงให้ตัวเอง
<laughs> ก็ ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้แต่อย่างที่บอกว่าทุกการกระทำที่ผ่านมามันเป็นการกระทำที่คิดร่วมกันทำสำหรับสองคนคิดคิดด้วยกันทำด้วยกันเราได้เจอได้เรียนรู้ได้เจออะไรใหม่ๆที่เป็นประสบการณ์ให้ชีวิตของเราทั้งสองคนเยอะมากอะไรที่เป็นประสบการณ์ดีๆโยก็อยากจะเก็บมันไว้อะไรที่ ที่พีเคเคยทำให้โยก็ยังขอบคุณยังรู้สึกขอบคุณจนถึงทุกวันนี้
อ่า
อย่างอย่างทริปอย่างบางอันเขาก็สนุกเขาก็พาอยากพาเราไปจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคน request เรียกร้องอะไรไปสักครั้งใช่ไหม
อย่างที่บอกค่ะเรามีความสุขร่วมกันทำอะไรเราทำด้วยกัน
อืม
อ่ะเสร็จเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากตัวเอง
ขอบคุณ
ยืนยันว่าหมูกระทะอร่อย
มีร้านประจำไหมคะมีร้านประจำไหม
กินร้านไหนหรอ จะตามรอย
ไม่บอกเดี๋ยวร้านเต็ม
อ่า
น้ำจิ้มนัวไหมน้ำจิ้มอะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ